โอเคครับ กลับมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับ อันนี้ก็ผมพูดถึงกราฟที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับ แล้วก็คิดว่ากราฟที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นกราฟที่เจอบ่อยมาก แล้วก็เป็นกราฟที่แบบว่าเฮ้ยเราแบบคือทุกคนจะแบบทุกคนต้องทำทุกคนเคยผ่านมานะครับ เช่นงานแบบ physiology ใช่ไหมก็คือว่าบอกว่าอะไรจะมีอะไรนะ อ่า อันนี้เป็น control อันนี้เป็น treatment ใช่ไหมครับ แล้ววัดความยาวสมมตินะเนาะ แล้วก็มันก็จะมีเป็นแท่งๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรครับ อันนี้เขาเรียกว่า error bar ใช่ไหมครับ error bar ซึ่งอาจจะบอกค่า เอส ดี standard deviation นะครับ หรือ เอส อี คือ standard error นะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ก็ตามนะ แต่ว่าอันนี้คือกราฟที่เราเจอกันมาตลอด แล้วก็คือตรงนี้ตรงกลางคืออะไรครับ ตรงนี้คือตรงกลางคือตรงตรงนี้เป็นยอดแท่งตรงนี้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ส่วนมากเราก็จะทำกราฟแบบนี้กัน กราฟแบบนี้มีชื่อครับ กราฟอันนี้เขาเรียกว่ากราฟ เอ่อ กราฟ Dynamite Plot ครับ เพราะว่ามันเหมือนกับไอเคยใครเคยเห็นดูการ์ตูนมันเป็นปึ้งอะกด Dynamite นะครับ เนาะมันอันนี้เขาเรียกว่า Dynamite Plot ซึ่ง Dynamite Plot เนี่ยนะครับ ผมว่าเหลือแค่วงการพวกเราแล้วล่ะนะ วงการเกษตร
Audio captured, not registered.
พฤกษศาสตร์ป่าไม้อะไรเงี้ยที่เขาใช้กันนะ วงการอื่นนะ วงการแพทย์ วงการจิตวิทยา วงการวิทยาศาสตร์อื่นนะฮะ โดนแบนจ้ะ อันนี้โดนแบน ไม่แนะนำให้ทำนะฮะ ก็คือมันมีกระทั่งกระทู้เขียนเลยว่าแบบอะไรนะ Dynamite Plot must die อ่ะเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อผม เขาเรียกร้องกันมานานมากนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ นี่ครับ Open Letter to Journal Editor Dynamite Plot must die แช่งให้ไปตายนะ เพราะว่ามันเป็นใครอยากรู้ว่ามีปัญหาอะไรไป search Google อ่านได้นะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่ากราฟเนี้ยมันลวงโลกนะครับ ก็คือว่ามันไม่เห็นว่าข้อมูลจริงๆกระจายเป็นยังไง ใช่ไหมครับ แล้วก็ซ่อนข้อมูลมาเยอะมาก เขาก็จะแนะนำสิ่งนี้แทนครับ สิ่งนี้ที่เรียกว่า box and whisker plot นะครับ ชื่อของมันเนาะก็คือ box and whisker กล่องและหนวดแมวนะครับ box and whisker plot หรือเรียกสั้นๆว่า box plot นะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เขาแนะนำให้ทำแทนการใช้ไอตัวไอ Dynamite Plot ตัวเนี้ยเดิมๆเนี่ยนะฮะ ไม่อยากให้เลิกใช้นะครับ อธิบายเยอะมากนะ อย่างเช่นแบบว่าแบบสองอันเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลอันเดียวกันไอ้หมายถึงว่าได้กราฟที่เป็นไอ Dynamite Plot อันเดียวกัน แต่จริงๆแล้วข้อมูลข้างในเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองหันมาใช้ box plot ดูนะฮะ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจจะไม่ชอบนะฮะ ไม่เป็นไร ก็มีโค้ดให้ดูแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนการทำ box plot กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้โค้ดตัวที่เป็นเอ่อ ไอ้ Dynamite Plot ด้วยเพราะว่าบางคนก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับไงเรามาดูโค้ดที่เป็นอันนี้กันนะครับงั้นสอนสอนของที่ถูกต้องก่อนนะ ที่แบบนักสถิติจะมีความสุขเมื่อคุณทำนะครับ ก็คือ box plot นะครับ ก็คืออันนี้อย่างตัวอย่างเช่นผมมีสอง location นะผมอยากดูว่า yield ของแต่ละ location เป็นยังไงนะ ครับ ผมก็
S W B audio capture, not registered.
ส่งซอยส่งไปต่อที่ ggplot นะครับ แล้วก็ให้แกน x นะอยู่ของที่อยู่ต้องการจากข้อมูลอยู่ใน A E S นะครับ x เท่ากับ location y เท่ากับ yield นะครับ แล้วก็บวกนะครับ บวก geom box plot เข้าไปแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ปึ้ง เสร็จแล้วจ้า บางคนบอกอาจารย์มันก็ก็ดูสวยดีแต่มันคืออะไรอะคะ มันมันคืออะไรแต่ละแต่ละจุดคืออะไรนะครับ ก็มาทำความเข้าใจกันนิดนึงเกี่ยวกับตัว box plot นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่ blackboard ของเรานะครับ นั่นคือเป็นเหตุผลที่นัก bio ส่วนใหญ่ยังไม่อยากใช้ box plot เพราะว่าเพราะว่าไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะครับอ่ะทุกคนมาดู box plot พร้อมกันครับเนื้อ box plot ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ มี box นะครับ แล้วก็มีตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น whisker ตรงนี้เขาเรียกว่า whisker นะ เป็น มีชื่อของมันเนอะอันนี้คือ whisker whiskas ครับ หนวดแมวเนอะตรงนี้เรียกว่า box นะครับ ทีนี้แต่ละตรงเนี่ยมันอธิบายอะไรบ้างนะครับ ก็คือตรงกลางสุดเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นค่า median ครับ ค่ามัธยฐาน เอาตัวเลขมาเรียงกันอะไรอยู่ตรงกลางนะครับ ค่ากลางจริงๆ เอาตัวเลขมาเรียงกันเฉยๆเลยนะครับ ไม่ต้องหาค่าเฉลี่ยด้วย เอาค่าตรงกลางเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ ควอทาที่สองพอดีก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะย่อตรงนี้ว่า คิว สอง นะครับ และตรงขอบกล่องนี้คืออะไรครับ ขอบกล่องนี้คือ คิว หนึ่ง ก็คือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูล เอาข้อมูลมาเรียงกันจากหนึ่งถึงร้อย ตัว ยี่สิบห้า คือตัวไหนคือแปะตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขอบนี้ก็จะเป็น คิว สาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข้อมูลเกินครึ่งเนี่ยประมาณครึ่งนึงเนี่ยก็คือข้อมูลตำแหน่งที่ ยี่สิบห้า อยู่ตรงนี้นะฮะ ข้อมูลตำแหน่งที่ ห้าสิบ อยู่ตรงนี้ ข้อมูลที่ เจ็ดสิบห้า อยู่ตรงนี้ งั้นใน box เนี่ยจะมี ข้อมูลอยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
S W B audio capture, not registered.
นะครับ นี่คือข้อมูลครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ระหว่างค่านี้ถึงค่านี้นะครับ แล้วส่วนไอ้หนวดแมวเนี่ย หนวดนี้คืออะไรครับ ความความยาวของหนวดเนี่ยนะครับ ความยาวของหนวดเนี้ยเขาเรียกว่า ไอ คิว อาร์ นะครับ ชื่อเต็ม อ่ะ เลื่อนที่นิดนึง เพิ่งเห็นว่ามันโดนตัดนะ ขออภัยด้วยนะครับ ไอ คิว อาร์ คือ Inter Quartile range นะครับ อ่ะ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนิดหนึ่งนะ interquartile range ก็คือ ง่ายๆ คือความสูงของกล่องครับ เอา คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง แค่นั้นเลยนะครับ ก็คือถ้าเราเอานิ้ว ผมแหมออกนอกจอไม่ได้นะ ขออภัยนะฮะ ก็คือว่าเอาเอาความยาวตรงเนี้ยนะครับนะฮะมาแปะ อุ้ยโทษทีนะฮะเอาความยาวตรงนี้มาแปะตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ก็จะได้เป็นไอ้หนวดตรงนั้นทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งค่าที่ออกมาตรงข้างล่างสุดนี้คือก็คือจะเอา คิว หนึ่ง ลบด้วย ไอ คิว อาร์ นะครับ คิว หนึ่ง ลบด้วย ไอ คิว อาร์ ก็คือจะประมาณว่าอันนี้น่าจะเป็นมินิมอลสุดแหละ minimum minimum ทางทฤษฎีนะครับ ก็คือว่าทางทฤษฎีเนี่ยมันควรจะน้อยสุดแล้วนะครับ งั้นในทางตรงข้ามครับข้างบน ข้างบนก็จะเป็น maximum แต่อยู่ในฟันหนูก็คือว่าทางทฤษฎีเหมือนกัน ก็คืออาจจะไม่ใช่ maximum จริงๆนะครับ คือทางทฤษฎีมันควรจะอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับ แต่ว่าบางครั้งมันจะมีจุดงอกขึ้นมาข้างนอกนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็น outlier คือค่าที่มันเกินมาเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่า outlier นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป ร่างหน้าตา
S W V audio capture
ของ box plot นะครับ
not registered.
เรากลับไปดูข้อมูลเรากันเนาะนะครับ ก็จะเห็นว่ามีอะไรครับ ทั้งสองกลุ่มเลยทั้ง Laos และ Lachlan เนี่ยมีอะไรครับ มี outlier อยู่เนาะตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่า ไม่เปลี่ยนหรอ เห็นไหมฮะ มีอะไรอยู่ มี outlier อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะสองสามจุดนะครับ ก็คือมีข้อมูลที่มันแบบเกินมาจากค่าที่ควรจะเป็นพอสมควรนะครับ ก็อันนี้คือ box plot ก็จะเห็นการกระจายของข้อมูลชัดเจนเลย จะเห็นเลยว่าไงครับ ค่ากลางของ Laos อยู่ประมาณ สองจุดห้า ค่ากลางของ Redland อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เห็นไหมมันก็จะบอกได้ชัดเจน แล้วก็เห็นความซ้อนเหลื่อมของข้อมูลว่าสองที่นี้อาจจะไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ อันนี้คือ box plot นะครับ อันนี้คือแบบ simple เลยนะ ทีนี้เราสามารถทำหน้าตา box plot ให้มันดีขึ้นได้นิดนึงนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเราต้องการแบบ control ทุก box พร้อมๆกันเราทำไงครับ ก็เปลี่ยนข้างนอกใช่ไหมครับ บอกข้างนอก ไม่ต้องใส่ใน เอ อี เอส นะ บอกไปเลยว่าจะเอาอะไรเป็นเท่าไหร่นะครับ มาดูพร้อมกันครับ ปึ้ง อ่า มี option อะไรบ้างนะครับ มี option บอกว่า fill fill คืออันเนี้ยจะเริ่มงงกับเมื่อกี้แล้ว เพราะพี่บอกว่า เอ้า สีไม่ใช่ color เหรออาจารย์ ใช่แต่ว่ากล่องเนี่ยมันมี color สองจุดไงหนู นะฮะ มันมี color ตรงนี้นะฮะ ไอ้ fill เนี่ยก็คือสีที่เข้าไปอยู่ข้างใน สีที่ใส่ข้างใน fill คือแบบเติมแบบเติมอะเติมแบบเติมน้ำอัดลมอะไรเงี้ยนะฮะ เติมน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับ ใครเคยเล่น Paint มาก่อนจะนึกออก เอ็ม เอส Paint ใครเกิดทันไหมฮะนะฮะ ก็คือจะเอาสีเข้าไปบรรจุตรงนี้นะครับ ส่วน color color เนี่ยก็สีเหมือนกันแต่เป็นสีอะไรครับ สีขอบ เด้อในสีขอบตรงนี้นะครับ สีขอบนะครับ สีขอบ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะ light blue ข้างในนะ ครับ แล้วก็ width จะเห็นว่าถ้าเราเทียบกับข้างบนเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต width ก็คือความกว้างของกล่องนี้นะครับ ผมขออนุญาตเทียบกับข้างบนนิดนึงนะครับ จะเห็นว่ากล่องอัตโนมัติในกล่องมันใหญ่มากนะเกลียดนะเกลียดนะฮะบอกว่าเอาผมพร้อมเลยกันอ่ะศูนย์จุดสองอะไรเงี้ยนะ กล่องพร้อมเลยนะ ผอมผอมเลยแบบชอบแบบนี้ผอมนะ แล้วก็เปลี่ยนสีข้างในเปลี่ยนสีข้างนอกได้นะครับ ตามใจชอบเลย อันนี้คือการกำหนดจากกำหนดจากเราเองเราเป็นคนเลือกเองนะครับสองกล่องสีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้ข้อมูลนะครับ จากคอลัมน์เป็นตัวกำหนดสีใช่ไหมเฮ้ยเอาแต่ละ location คนละสีกันได้ไหมได้ครับ ก็คือใช้ fill เอ่อใช้เนี่ยเติมเข้าไปใน เอ อี เอส เลยบอกว่า อยากให้การใส่สีข้างในเนี่ยในกล่องเนี่ยเป็นตาม location fill เท่ากับ location นะครับใส่ไปยัดเข้าไปอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็จะเห็นว่าพอเรานี้ใช่ไหมครับ พอเราสามารถเมื่อกี้อาจจะปึชไปนิดนึงนะ ขออภัยนะ ถ้าเราเปลี่ยน fill ไปตาม location นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนสีข้างในแสงในตาม location ของเราเลยนะครับแต่หนึ่งแล้วค่อยหนึ่งสี แต่ว่าจะเห็นว่าจะต้องใส่อยู่ในไหนครับ อยู่ใน เอ อี เอส นะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาต้องการกำหนด รูปร่างลักษณะของสิ่งที่เราวาดเนี่ย จากข้อมูลในตารางต้องอยู่ใน เอ อี เอส นะครับ คุณที่ผมพูดเนี้ยบ่อยมากจนแบบจะอ้วกนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่าตอนแรกผมอะเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ใช้ ggplot สักทีผมไม่เข้าใจสิ่งนี้นะครับ พอเข้าใจปุ๊บแบบ <gasps> oh my god so easy you know แบบว่าง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกเราสามารถยัดของแทรกเข้าไปกี่ชั้นก็ได้ สวรรค์เจ็ดชั้นดาวดึงส์ก็ได้เต็มที่เลยนะครับ อันนี้บอกว่าอ่ะมี boxplot แล้วสมมติสามชั้นแรกนี้นะฮะจะสร้างแค่ตัว boxplot อย่างเดียวใช่ไหมครับ เราอยากได้จุดข้อมูลจริงๆด้วยซ้อนขึ้นไปบนนั้นจัดไปครับ ก็คือบวกเข้าไปครับ บวก geom point เข้าไปนะครับ มันก็จะซ้อนขึ้นไป เห็นไหมก็จะมีจุดเข้ามาซ้อนทับข้างบนนะครับ สลับลำดับได้ไหมอาจารย์ได้ สมมติหนูเอา เอา geom point ขึ้นก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ boxplot จินตนาการเหมือนซ้อนนี่เลย ซ้อนทับไปเรื่อย คุณจะเห็นอะไร ก็คือวางจุดเข้าไปก่อนนะฮะ อ่ะ สมมติผมทำอย่างนี้ก่อน สามบรรทัดนี้ ปั๊บ Geom point ใช่ไหมครับ แล้วบวก boxplot เพิ่มเข้าไป ก็คือกล่องจะไปทับจุดนะครับ บอกโอ้ยถ้าเกิดอยากให้แบบทับแต่ไม่ทับชัดมากทำได้ไหมได้ครับ ก็ <laughs> อัลฟาในความจางใส่ความจางไปที่กล่องหน่อย ศูนย์จุดห้า ก็จะเห็นนะคือมาทำได้เยอะมากนะ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับงั้นผมขออนุญาตกลับไปแบบเดิมนะฮะเดี๋ยวตอนที่เราเรียนตามผมจะได้ไม่งงนะครับงั้นอันนี้คือวิธีการกำหนดแบบรูปร่างลักษณะของ boxplot นะฮะเธอไปสีฉันเสร็จแล้ว เออ นะฮะ geom point นะครับ อันนี้คือการกำหนดรูปร่างหน้าตานะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าเนี่ยพอเป็นจุดๆเนี้ยมันดูยากเชียวจุดมันทับกันหมดเลย
Not registered.
ก็จะมีวิธีการวาดกราฟเป็นเขาเรียกว่า jitter jitter คือแบบ คือคือสั่นให้มันจุดมันออกไปนิดนึงนะครับ เราก็ใช้ geom jitter บวกเข้าไปแทน geom point นะครับ แล้วก็ผมใส่ alpha ศูนย์จุดห้า ให้จุดมันใสๆฮะ jitter มาแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยถ้าเกิดเกิดปัญหามาเมื่อกี้นะครับคือเซิร์ฟเวอร์มันค้างนะครับ เราก็คือแค่ refresh แล้วก็รันใหม่นะไม่ต้องตกใจนะครับ มันก็จุดก็กระจายตัวมากขึ้นทำให้เราเห็นว่าจุดอยู่ตรงไหนบ้าง คือมันจะแบบออกจากซ้ายออกไปซ้ายขวานิดนึงนะครับ เพื่อให้จุดมันไม่ซ้อนกันเฉยๆนี่เป็นเทคนิคในการกระจายข้อมูลให้เห็นชัดนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่เราค่อยทำให้งามกันทีนี้นะทีนี้ถ้าเกิดเราอยากได้ข้อมูลเพิ่มแบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แบบว่าเอ้ยเราอยากเอาข้อมูลอื่นๆเข้าไปด้วย อยากเอาเรื่องปีเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย เราสามารถทำได้ไหม ได้ครับ ก็คือว่าเราสามารถใส่เข้าไปใน aesthetic ได้คือว่าเห็นไหมฮะ aesthetic คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมลืมเปิดอะไรรู้ไหมผมลืมเปิดไอ้นี่ rainbow parenthesis มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ อ่า เปิดนะครับ ปั๊บ apply โอเค นะครับ จะเห็นเลยว่า อ่ะ ก็คือตรงนี้นะ เอ เอส สีส้มเนอะคู่กับสีส้มตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่อะไรไปได้บ้าง เราใส่นี่เห็นไหม x เท่ากับ location y เท่ากับ yield แล้ว fill ให้สีที่ใส่เป็นไปตามปี แต่ผมเพิ่มอันนี้เข้ามานิดนึง เดี๋ยวคนเห็นไหมเอ่ย นะครับ ผมเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า factor เข้าไป อันนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ เพราะ year จริงๆเนี่ย ตัว year ของมันเองเนี่ย มันเป็นตัวเลขถูกไหมครับ แต่เราต้องการให้มันแบ่งกลุ่มตามตัวเลข ซึ่งมันยังงงว่าตัวเลขมันไม่ใช่เป็นกลุ่มตัวเลขมันต่อเนื่องใช่ไหม ก็คือการใส่ factor เข้าไปนะครับ ใส่ factor ครอบ year เข้าไป เป็นการทำให้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ยกลายเป็นข้อมูลที่เป็นกลุ่มแทนเป็นการบอกให้มันเป็นกลุ่มแล้วใส่สีตามกลุ่มนี้นะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่รู้ว่าเอาใส่สี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คืออะไร มันจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะงั้นอ่ะลองรันโค้ดนี้ดูครับ ก็จะเห็นว่ามันรู้เลยแต่ตรงว่าคนละสีก็ต้องแยกคนละกล่อง ปุ๊บหนึ่งสีหนึ่งกล่อง เสร็จสรรพสวยงามนะจำได้ไหมที่เราไปปวดหัวในเอ่อ Excel เนอะเราก็จะแบบเอออะไรวะเนี่ยนะฮะก็จะนี้ก็จะง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกก็คือว่าเราเพิ่มข้อมูลเข้าไปใน aesthetic เนี่ยนะครับ แล้วมันก็สามารถเพิ่ม option ขึ้นมาได้ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือว่าเราใส่สีเหมือนเดิมแหละ แต่เราว่าเราจะแยกกล่องแบบแยกออกเป็นสองกราฟเลยนะครับ แทนที่จะต้องมานั่งทำทีละกราฟทีละกราฟใช่ไหมครับ เราบวกตรงนี้เข้าไปครับ facet grid ตัวหนอนแล้วก็ปีคือให้แบ่งกล่อง facet คือกล่องเล็กๆนะครับ run เลยครับ ก็จะได้เป็นกล่อง สอง กล่องแยกกันเลยครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ แยกเป็น สอง กล่องเข้ามา บอกอ้าวอาจารย์แยกกล่องตาม location ได้ไหมได้ครับ ก็เปลี่ยนจาก year เป็น location มันก็จะแยกกล่องตาม location ให้นะครับ แต่บังเอิญว่าเราไปบอกเขาว่าอะไรครับ ให้แกน x เป็น location ใช่ไหมครับ มันก็จะแหว่งๆแบบนี้ มันก็จะประหลาดถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ เราควรจะเปลี่ยนตรงนี้ด้วยว่า เอ้ย ให้ x เป็น year นะ บอกเออ มันก็จะได้เป็น สอง กล่องอย่างนี้ออกมา ถูกไหมครับ แต่จะเห็นว่าเห็นไหมมี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์จุดห้า ด้วยคืออะไรฟ้า เรามีปีครึ่งเลยเหรอ ไม่มีใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลตัวเลขอยู่ เราก็ใส่ factor เข้าไปแทนนะครับ อ่ะ ก็คือจะสวยงามแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าใครงงก็คือเอาแค่จุดแรกพอ จุดที่อะไรครับ จุดที่เราตอนแรกสุดเราให้ x เป็น location ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้มันแบ่งจ้าจ้าอ้อย เซิร์ฟเวอร์มันช้าเนี่ยหรือเน็ตบ้านผมช้านี่แหละนะครับ แล้วก็ให้มันแบ่งตามปีนะครับ run สิจ้าที่รัก อ่า ก็คือจะแกน x จะเป็น location อยู่ สอง อันนะครับ แล้วก็แกน y เป็น yield อยู่ แต่ว่าแบ่งกล่องเล็กให้เป็น หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ให้ตามข้อมูลนะครับ ซึ่งอันนี้เห็นไหมการทำข้อเมื่อก่อนสมัยผมทำก็คือผมทำกราฟเล็กๆทีละอัน แล้วมาต่อกันใน PowerPoint หรือมาต่อกันใน Photoshop โอ้ชีวิตยาก อันนี้จบเสร็จเลยนะครับ แล้วข้อดีอันนี้คือว่าเราสามารถพลอตหลายๆข้อมูลได้พร้อมกัน อันนี้แค่ yield ใช่ไหมครับ อันนี้ yield อย่างเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากพลอต yield oil โปรตีน ทุกอย่างบ้าบอแตกพร้อมกันหมดเลยทำไงครับ อันดับแรกครับก็คือเราต้อง pivot data ก่อนทำให้ data เป็นแนวยาวก่อนก็คือ เราจะเอาข้อมูลเดิมเนี่ยครับมา pivot longer นี่คือมาจากตอนที่เราเรียนครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่คอลัมน์ yield ถึง oil เลย เราต้องการบิดตั้งแต่คอลัมน์ yield ถึง oil นะครับ ลงมาเป็นแนวแนวตั้งนะครับ เอาชื่อคอลัมน์ names to ไปเป็นคอลัมน์ใหม่ชื่อชื่อว่า measurement นะครับ การวัดนะครับ แล้วก็เอา values เอาค่าที่อยู่ในตรงนั้นเดิมเนี่ยมาเป็นคอลัมน์ใหม่เหมือนกันชื่อ values นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า soil long นะครับอ่าดูซิว่า soil long หน้าตาเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มี location เนอะมี yield เอ้ยมีปีนะครับ แล้วก็ measurement มีอะไรบ้าง แล้วก็ value อยู่แนวนี้ ซึ่งเป็น format ที่มนุษย์อ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่ต้องสนใจเพราะเราไม่ต้องการให้มนุษย์อ่าน <laughs> เราตรงนี้เราเป็นแค่ชั่วคราว เราจะเอาตรงนี้ไปพลอตนะครับ ซึ่งอันนี้ง่ายมากครับ ใช้ facet grid เหมือนเดิมเลยคือว่าเราให้แกน x เป็น location นะครับ แกน y เป็นค่าค่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เราจะแบ่ง grid ตาม measurement แล้วก็ปีด้วยอ่ะทุกคนลองดูครับเกิดอะไรขึ้นปาร์ตเห็นไหม year เราที่เราบุไปหน้าตัวหนอนนี่นะครับ year จะกลายมาเป็นตัวแถวนะครับ ใช่ไหมแจกกันเป็นสองแถว แล้วก็ measurement อยู่ด้านหลังตัวหนอน ก็จะกลายมาเป็นคอลัมน์ เราก็จะวาดสองคูณหกตารางสองคูณหกได้เลยทันทีอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าวิธีนี้เร็วมากผมแบบว่าใครมีวิธีเร็วกว่านี้นะครับ ที่ใช้โปรแกรมอื่นก็มีนะ
Audio tracker
แต่ว่าอันนี้เราก็แบบเฮ้ยเราขายของเราหน่อยของเราดี
not registered.
เพราะผมเห็นอันนี้ปุ๊บผมแบบ I am so แบบว่าขายชีวิตให้ R เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวเอ่อ facet grid นะครับ หรือถ้าเกิดคนไม่ชอบแบบนี้มันอ่านยากมันต้องอ่านไขว้กันใช่ไหมฮะ yield ปีนี้หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อะไรเงี้ยมันจะมีอีก option หนึ่งครับเขาเรียกว่า facet wrap นะครับ คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่ามันจะแยกกล่องใครกล่องมันนะครับ เนี่ยก็จะแบ่งกล่อง แยกให้หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ height นะครับ ผมใส่ scale เท่ากับ free y คือให้แกน y แต่ละอันไม่เท่ากันได้นะครับ จะเห็นว่ารูปนี้มันดูยากเนอะทุกคนทำไงครับ เรากดตรงนี้เนี่ยฮะ ตรงเนี้ย show in new window นะครับ มันก็จะขยายออกมา ในอีก window หนึ่งเราก็สามารถขยายไปในสเกลที่เราพอใจได้นะครับ มันก็จะใช้เวลาโหลดนิดนึงนะ มันจะไม่เร็วเท่าไหร่นะครับแง่เดี๋ยวผมกดใหม่ มันก็จะรีให้กับเข้าเข้าเข้ากับขนาดนะฮะ ก็จะช้านิดนึงนะครับเนอะอันนี้ก็ได้แล้วเนอะโอเคนะครับ ก็อันนี้คือ boxplot และวิธีการแก้ของเขานะครับ ซึ่งคลิปนี้ยาวนิดนึงเพราะมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์นิดหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราคลิปถัดไปเนี่ยเราจะโชว์ว่า โอเค boxplot เดี๋ยวเราชอบ แต่ว่าแต่อาจารย์ที่ปรึกษาไม่ชอบทำไง ต้องกลับไปใน Dynamite Plot จะวาดยังไง เดี๋ยวเรามาดูคลิปถัดไปนะครับ